เอาจากปากครูดีกว่า
<laughs>
กูบ่ศักดิ์สิทธิ์แล้วบัดนี้
อ่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรานี่พามาดู
กูหมดความศักดิ์สิทธิ์แล้ว
เทียน ธูปเทียนธูปเทียนที่จุดเลข
เอาจากปากครูดีกว่า
เพื่อขอโชคขอลาภจาก แม่มะลิครับ และเรามาดูว่า เลขธูปจะออกตัวไหน และ นี่ครับ แม่มะลิ ขอหนังแปลงหนังกลางแปลงครับ หนังกลางแปลง เพื่อให้โชค ขอเลข ถ้า3ตัวนี้ถูก ฝากแอดมินด้วยนะครับว่าจะขอ หนังกลางแปลง สักจอ ยายมะลิอยาก ดูหนังกลางแปลง
แม่ มันใครจะไปส่งมูล ผู้ใดจะไปส่ง
ฝากแอดมินด้วยนะครับ เลขจะเป็น316ครับ316เลขธูป แม่มะลิครับ ถ้า FC ดูแล้วก็ถ้าถูกก็ ยายอยากดูหนังกลางแปลง นี่ครับ ดูครับ316ครับ แม่มะลิ อยากดูหนังกลางแปลง เลยขอโชค
เขาไปเห็นยังมันก็ลองขับเขา เป็นแม่ห่วงเขาแต่ ห่วงหลาย โอ้ยมาห่วงเขาหลาย
นี่ครับ
เจ้าของเอาไปหลอก ว่าอัน ท่านเลยมา เขาเฮ็ดให้ตัว เฮ็ดแล้วก็เชื่อเดียวแล้วมันก็มาหาเขา มาบ่มีครับบ่เฮ็ดเขาก็ให้มาการที่ครูจื้อได้มันก็ได้ ว่ามึงต้องถามคนเก่าเขาหรอก คันเขาจื้อได้จื้อว่าอีนี่ กูก็ซอยคันจื้อบ่ได้ด่ามึง เฮ็ดไปเองสั่นคันมันจื้อได้โอ้อีนี่เป็นลูกศิษย์หักศิษย์แพงนะโอ้ยไปเฮ็ดเต็มที่เลย ใช้มันก็เอิดมาให้ บอกความลับมึงอย่าบอกกูนะ เพื่อนแรกละงาน
ยายเดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับ
เออไปหัวใจไปนั่
นี่ไปหัวใจไปน้ำ
พอหัวใจไปมึงก็ไปนั่เขา
เอา
ไปโหลดแล้วบ่ได้มี
บ่ให้เอาหัวใจไว้พี่ติ
มึงไม่ได้มีความหมายกับกูดอก
บ่เอาหัวใจไว้พี่ติ
มึงมีความหมายกับครู
นี่
ไปละยาย กลับบ้านครับกลับบ้านเด้อ
เออ
กลับบ้านแล้วนะครับทุกคน
ทุกคนเด้อ
โชคดีนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ครับไปแล้ว
เจอกัน
ครับครับครับเดี๋ยวเจอกันเดินทาง
ครั้งต่อไปเด้อ
บอก FC ด้วยเด้อ
ปลอดภัยครับ
จ้า
ถูกโชคก็มาช่วยกัน
โอ้
ถวายหนัง
จ้า <laughs>
จ้ะ
ว่า
ปีใหม่แล้วจังสิ อันมีคำเนาะ มึงฆ่ากันเด้อ กูว่าย่ามใดเขาชื่อมา
ส่งที่ผม
กูบอกให้มึงฟังอยู่บ่ย่ามใด มือหลังมึงวางมึงก็จังมาถามเขากูสิบอกมึงดอก คันมือนี่เขา มึงต้องมาเป็นลูกศิษย์หักศิษย์แป้งมึงจะสำเร็จทุกอย่างงานอาชีพบ่พอผัวอีก ที่ได้เมื่อคันเขาแป้งนะ คันเขาบ่ทันได้หูจากมืออีกคู่เดี๋ยวโอ๊ยกูไม่อยากบอกพื้นหรอกบอกพื้นแล้วมันหลาย กูสิบอกให้ฟัง มึงต้องเป็นศิษย์หักแม่ครูคะหนูมีอันนู้นอันนี้มาฝากค่ะเดี๋ยวกูสิหัก มึงเห็นบ่ลูกเขาบอก เออบอกเลย จังสั่น มันโชคดีมีใส่เลยผัวไม่ไหวเลยลูก
เอา
สิได้เขาอยู่ติได้อยู่ เดี๋ยว ไปส่งคู่บอ โอ้ยคู่ไปแล้วไปส่งหมอบอ เอาผู้ใดสิเอาอีกกูสิขายของอาทินี่